วันนี้นัทจะพามาดูเจ้า โตโยต้ายาริส หนึ่งจุดสอง Sport Premium ปี สองพันยี่สิบ ภายในภายนอกมีออปชันอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector พร้อมด้วย แอล อี ดี Light Guiding ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี ล้ออัลลอย ปัดเงา สี two-tone ขนาด สิบห้า นิ้ว กระจกมองข้างสีแดงพร้อมไฟเลี้ยว ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding พร้อมกับเจ้ากล้องมองหลัง ที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ เบาะหลังปรับพับได้ แยกอิสระแบบ หกสิบต่อ สี่สิบ และสเกิร์ตรอบคัน พวงมาลัย power ไฟฟ้า อี พี เอส พร้อมระบบปรับน้ำหนักให้สัมพันธ์กับความเร็ว และปุ่ม multifunction บนพวงมาลัย เกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ พร้อม Shift Lock และฟังก์ชัน S Mode
หน้าจอทัชสกรีนขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay
เจ้าตัวนี้มาพร้อมถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง คู่หน้า คู่ข้าง ม่านด้านข้าง และเข่าคนขับ อยากได้โปรโมชั่นดีๆสำหรับเจ้าคันนี้ ติดต่อนัดมะขามยูสคาร์สิคะ